สวัสดีค่ะ วันนี้แจงกับคุณจรนะคะ พาบีบีมาตัดผมนะคะ มาตัดขน นี่ก็คือบรรยากาศตอนเช้านะคะ ของทางไม่ใช่เยิมนะคะ เป็นรอยคุณจร this รอย or เมค นา
This is still Roy.
รอย right อ๋อ บรรยากาศชนบทชนบทนะคะ
Yep, we got people coming in. Happy, she says. This is not home, and I'm hungry, and I want someplace to hide where people can't poke at me. But no, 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 not down on the floor. Come on. I know. This is not home, and you want to hide. And every time we've taken you someplace like this, it has not been enjoyable. Yes. Yeah.
ค่ะเพื่อนๆ แจงกำลังจะไปรับน้องแมวนะคะ ไปรับลูกสาวแจงนะคะเขาโทรทางคลินิกเขาโทรมาบอกว่าน้องฟื้นจากการวางยาสลบแล้วค่ะ จ้า ตามไปดูกันค่ะว่าหลังจากที่น้องเขาตัดขนแล้วน้องจะเป็นยังไงเนาะจ้า ฮัลโหลบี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 ฮัลโหล welcome back.
Okay.
Bye, let's go.
All right, to the car.
We're gonna home, okay? <laughs>
Just throw the bag in the back.
Wow, look at that.
All right.
ค่ะ เพื่อนๆ
Nice powder puff tail.
อันแจงกะมาฮอดบ้านแล้วค่ะ จ้า โอ้ good girl, yes นี่แหละค่ะ <laughs> So pretty, yes, you are so pretty. น้องเขาก็ยังสิมึนๆยาสลบแน่เด้อจ้าเด้อค่ะ สิงโตน้อย แม่สาวสิงโตน้อยบีบีบี look at mommy, please. Oh, you so cute, huh? Yes, you're home now, you're home now. มันเป็นจังใดมันยังงึกงักอยู่บ่ลูกหืม น้องเขายังมึนยาสลบอยู่นะคะ เพราะว่าบีบีทุกครั้งที่ตัดขนต้องวางยาค่ะ จ้า แจงก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตาม รับชม คอมเมนต์ และก็กดไลค์ให้แจงเด้อค่ะเด้อ แจงขอขอบคุณทุกกำลังใจค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บีบี บีบี บีบี